เออเออ เออโอ้ย คือขมแท้
เป็นจั่งใดน้องวิน กินยาเข้าไปแล้วรู้สึกดีบ่
ครับ หวานเป็นลมขมเป็นยาอีหลีครับ
เอาล่ะน้องวินเก่งหลาย พร้อมที่สิไปด่านต่อไปหรือยัง
พร้อมครับ
ตามเอื้อยมาเด้อ
ครับ
มาน้องวินด่านที่3แล้ว เอาละ ด่านนี้ด่านที่3มีชื่อว่าด่าน
ด้าน
ปิงปองเน่ง
คืออหยังครับ
แน่น้องวินสงสัยละสิว่าชื่อว่าด่านอีหยัง
ครับ
ด่านปิงปองเน่งก็คือด่านขอผมจังใดล่ะน้องวินสิยอมให้ผมงามๆกับเอื้อยบ่
เฮ้ย สิเอาจักเซนครับ
เอาเบิดเลยแล้ว
โอ้ยกันเอาเบิร์ดบ่ให้ดอกครับ วิญญาณหัวล้านโอ้ยวินสิบ่รอผู้สาวสิบ่มักอุ้ยเฮ้ยบ่บ่บ่
เอา ถ้าน้องวินบ่ยอมให้ผมกับเอื้อยน้องวินก็สิบ่หายเด้
เออ ขอคิดเบิ่งก่อนเด้อครับ โอ้ยจังไดดีเนาะ
เอาจังใดดีล่ะ อ๋อคิดออกแล้ว
โอ้ยผู้สาวสิมักวะนี่อีพ่ออีแม่สิจำได้บ่ โอ้ยก็บ่รอตัวเนาะโอ้ย
และแล้วก็มีคนใจดีใส่สูทสีขาวเข้ามาหาน้องวิน
คิดยาก